ตามประเพณีพิธีไหว้ครูมีมาตั้งแต่โบราณ ผู้เป็นศิษย์มักจะมีการเตรียมดอกไม้ มีอยู่4อย่าง หญ้าแพรก หมายถึง ขอให้ศึกษาเรียนรู้ได้เร็วเหมือนหญ้า โตได้เร็วและทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ดอกเข็ม เปรียบเสมือนสติปัญญาที่เฉียบแหลม ดอกมะเขือ เปรียบเสมือนความอ่อมน้อมถ่อมตน ข้าวตอกเปรียบเสมือนการตั้งใจ การอบรมจากครูบาอาจารย์ ท้ายนี้ ในนามของ ครูที่มาชุมนุมณที่แห่งนี้ ขอมอบความรักความปรารถนาดีมายังศิษย์ที่รักทุกคน ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางกายและสติปัญญา มีวิริยะอุตสาหะ ในการศึกษาวิชาความรู้ และมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป